Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาหรือราศีสิงห์ในช่วงระหว่าง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot นะคะ เอาละเดี๋ยวเราไปดู Energy ของชาวสิงห์นะคะว่ามีอะไรบ้าง Eight of Pentacles Seven of Pentacles Ace of Cups Five of Wands และ The Hermit สำหรับชาวสิงห์เองนะคะ ช่วงนี้ Energy ของคุณอาจจะอยู่ในช่วงที่ว่า อืม คุณอยากที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ ในการที่จะแบบเหมือนกับ อยากที่จะลืมใครบางคนก็ได้นะ ในการที่จะแบบ เออ หาอะไรทำให้มันหมดไปวันๆหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าการที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกสับสนวุ่นวายในหัวใจตัวเอง ด้วยว่าใครคนหนึ่งที่คุณมีความรักให้กับเขาเนี่ยนะคะ คุณมีความรู้สึกผูกพันกับเขาอย่างลึกซึ้งนะ แต่มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกสับสนไปหมดนะคะ สับสนวุ่นวายใจหงุดหงิด จนทำให้คุณเนี่ยต้องมาอยู่กับตัวเองเงียบๆ เพื่อที่จะถามตัวเองอะไรบางอย่างนะคะว่ามันคืออะไรหรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะ เพราะว่าคุณก็ยังไม่รู้คำตอบ ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้แน่ชัดว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ มันดูสับสนมึนงงไปหมดเลยนะ แล้วก็จริงๆแล้วคุณก็ทำดีที่สุดแล้วด้วยซ้ำกับความรู้สึกตรงนี้ ตอนนี้คุณพยายามที่จะหันกลับมารักตัวเองแล้วค่ะนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าจะลองรอดูสถานการณ์ไปก่อน บางทีก็ยังพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนกับเข้าไปอยู่ภายในจิตใจตัวเอง คุณอาจจะมีช่วงที่โอเค มีการทำงานทำกิจกรรมอะไรก็จริงนะ แต่คุณจะอยู่กับตัวเองเป็นหลักนะคะ อืม บางทีคุณก็อาจจะเหมือนกับปลีกวิเวกนะคะ หรือว่าการที่เป็นช่วง introvert ของคุณก็ได้นะคะ ในช่วงนี้ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับลัคนาราศีกันนะคะ เอาละต่อไปนะ เราก็จะไปดู energy ของใครคนหนึ่งกันบ้างว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ The Magician Queen of Wands Strength Hierophant และ Five of Wands นะคะ ดูเหมือนว่าเขาก็จะมีความสับสนวุ่นวายใจ ไม่แพ้ไปกว่าคุณนะ คุณสองคนอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันมีความขัดแย้งกันบางอย่าง หรือเป็นความขัดแย้งภายในใจลึกๆก็ได้นะคะ หรือแม้แต่ว่าเออบางทีก็อาจจะมีในเรื่องของ การพูดบางอย่างก็ได้นะ แต่ถ้าคุณไม่ได้พูดคุยกันนะมันคือความขัดแย้ง ที่มันนำความสับสนมาให้ในหัวใจของทั้งสองฝ่ายนะคะ เขาเป็นคนที่ อืม เก่งฉลาดนะคะ เป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี อืม เรียกว่าเป็นคนประสบความสำเร็จนะคะ ในด้านอาจจะ ด้านการงานการเงิน หรือว่ามีอาชีพที่เป็นที่ เคารพนับถือของบุคคลทั่วไปอะไรแบบนี้นะคะ เขาเป็นคนที่เก่งมากๆเลยแหละ เขามี energy ของธาตุไฟที่โดดเด่นนะคะ เมษสิงห์ธนูหรือไม่ก็เป็นพฤษภ ในตอนนี้เนี่ยเขาเหมือนกับ ใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนะคะ หรือว่าอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง เขาน่าจะพยายามที่จะควบคุมตัวเองและควบคุมสถานการณ์นะคะ รวมไปถึงว่า คุณอาจจะ รู้สึกได้ถึงว่าเขาเล่นไมค์เกมบางอย่างกับคุณนะ เช่นการ ทำให้คุณรู้สึกสับสนวุ่นวายใจหรือการมามาหายหายโผล่โผล่โผล่ ไปนะคะ เราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มกัน Three of Wands การรอคอย Nine of Pentacles Ace of Cups Five of Pentacles Five of Swords นะคะ Nine of Swords King of Cups Knight of Cups Nine of Swords The Empress และ The Sun รอคอยความสุขและการเริ่มต้นใหม่นะคะชาวสิงห์ คุณรอคอยสิ่งที่คุณรอคอยก็คือความสุข การเริ่มต้นใหม่การมีใครบางคน ที่พร้อมจะเข้ามาเริ่มต้นกับคุณ คุณอาจจะเริ่ม ความสัมพันธ์นะคะด้วยการที่คุณมอบความรักให้กับใครสักคนนะ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วหรือว่าจู่โจมนะคะ จนถึงจนคุณไม่ค่อยแน่ใจ กับความรักครั้งนี้นะคะ อยู่ไปอยู่มามันเหมือนกับว่าเอ๊ะ เขาเห็นว่าคุณมีคุณค่าพอหรือเปล่ามี energy ของธาตุลมนะคะ อืม คุณมีค่าพอไหม มันทำให้คุณรู้สึกว่าคิดมากนะคะ มันมีคนที่เหมือนกับว่า เดินจากไปด้วยนะคะ อาจจะจากไปด้วยอีโก้นะคะ จู่ๆก็หายไปอะไรแบบนี้ หรือว่า มี การสื่อสารบางอย่างก็ตามนะ แล้วมันอาจจะเกิดเรื่องราวความเข้าใจผิด ในบางเรื่องด้วยซ้ำ อืม ตรงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า คุณค่อนข้างคิดมากเลยทีเดียว แล้วก็บางคืนคุณอาจนอนไม่ค่อยหลับได้นะคะ คุณอาจจะยังอยู่ใน energy ของการรอคอยใครคนนั้น ที่จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แต่ต่อไปก็คือเหมือนกับว่า คุณน่ะ พยายามที่จะอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีคน หลายๆคนณที่นี้เนี่ย มีมากกว่าหนึ่งคนอยู่แล้วล่ะ อย่างน้อยก็สองคน ที่เขาอยากที่จะ มาปกป้องคุณ มาดูแลเอาใจใส่คุณนะคะ ที่ทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดเนี้ยมันมันไม่ใช่เพราะ อะไรเลยนะคะ มันเป็นเพราะว่าคุณน่ะ ดูแลตัวเองได้ดีขึ้น จากที่เคยแบบเศร้าหมองนะคะ จากที่เคยแบบเครียดเป็นทุกข์อะ แล้วต่อไปคุณจะแบบเออยืนอยู่ได้อย่างสง่างามอะ ก็มีคนที่แบบเข้ามาคนหนึ่งก็แบบเหมือนกับว่า เป็นคนที่เคยที่จะรอคุณอยู่ตรงนั้นนะคะ ในสถานการณ์ที่ดูไม่แน่นอนเขายังคงรอคุณอยู่ตรงนั้น กับอีกคนหนึ่งเนี่ยบุกป่าฝ่าฟันเข้ามาหาคุณ เขาอยากที่จะนำความรักมามอบให้กับคุณ คุณจะ คุณจะมีความรู้สึกสดใสแล้วก็ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนหนึ่งคน โดยเฉพาะคนที่เป็นแบบเหมือนเป็นคน ธาตุไฟหรือคนวันอาทิตย์นะคะ มีคนที่เป็นธาตุน้ำด้วยนะ มีคนที่เป็นธาตุน้ำ แต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณน่ะ มีความสุขมากๆกับคนคนนี้ ค่ะ แล้วก็ คนนี้มีความแตกต่างจากคุณค่อนข้างมากนะ เข้ามาเปิดโลกของคุณให้สว่างสดใส เขาเป็นคนที่ดูดีมีออร่า แล้วก็ มีเสน่ห์ แล้วก็มีวัยที่ต่างจากคุณ อืม มันเหมือนเขาจะพาคุณไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งอะนะคะ พา ออกไปอยู่ ในที่ที่คุณไม่เคยไปอะไรแบบนั้นนะ อืม แล้วมันก็จุดประกาย ความคิดบางอย่างให้กับคุณด้วย เอาละนี่ก็คือนะคะ ในสถานการณ์และแนวโน้ม ต่อไปเราจะไปดูข้อความในใจ จากใครคนหนึ่งว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไร Can't think of right words to say มีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาอยากที่จะพูดกับคุณนะ แต่ว่าเขายังนึกคำพูดไม่ออกว่าเขาจะพูดยังไงดี หลังอาจจะหลังจากที่แบบเหมือนกับ ไม่ได้ติดต่อหรือ ไม่ได้พูดคุยนะคะ I feel so guilty for all I have done เขารู้สึกผิดนะคะกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป I feel so overwhelmed right now. Please just leave me alone. ตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันท่วมท้นอยู่ในใจ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนอยากอยู่คนเดียว I'm gonna reach out to you soon. Please be patient เป็นช่วงเวลาที่พอเขานิ่งได้อยู่คนเดียวสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะตกผลึกว่า เขารู้สึกต้องการคุณจน อยากที่จะติดต่อหาคุณอย่างรวดเร็ว Hold me tight, don't ever let me go. เขาอยากจะมาบอกคุณว่า อย่าปล่อยเขาไป ได้โปรดอย่าปล่อยเขาไป เราไปดูความลับที่อยู่ในใจของเขากันนะฮะ I wish I could share my good news with you. เขาอยากที่จะ แชร์เรื่องราวดีๆนะคะ แบ่งปัน สิ่งดีๆข่าวคราวถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ กับคุณนะ You came closer than anyone. เขาอยากบอกคุณว่าคุณเข้าใกล้เขามากกว่าใครๆ บางทีคุณกับเขาอาจจะมีความเชื่อมโยงกันนะคะ ในการสื่อสาร กันได้นะคะ เหมือนกับแบบ สื่อสารในทางจิตวิญญาณอะไรพวกนั้นนะ I know that I crossed the line with you. คุณน่าจะมีอะไรที่มันเหมือนเป็นการ ปีนเกลียวกันอยู่บางอย่างหรือเปล่านะคะ หรือมีอะไรกำแพงบางๆกั้นระหว่างคุณกับเขา You speak to me through music เนี่ย เหมือนกับคุณมีการสื่อกันทางทางจิตหรือทางอะไรที่ผ่าน ผ่านสื่อหรือผ่านทางเพลงก็ได้นะ Finding out the truth catch me มีความจริงบางอย่างปรากฏ ในแง่มุมของเขานะคะ เขาอาจจะไปเจอความจริงอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็แบบ มีความรู้สึกว่า โอเค ตอนตรงนั้นอะมันทำให้ทุกอย่างมัน มันพังลงอะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู เอ่อ เส้นทางแห่งความรักให้กับสิงห์ ว่ามีเส้นทางอะไรบ้าง Painful separation คุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีการแบบ ห่างกันนะ นิ่งเงียบหายห่าง มันเป็นช่วงของการ separation บางคนก็เลิกลาแยกจากอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ค่อนข้างเจ็บปวด สร้างความเจ็บปวดนิ่งเงียบงัน missing in silence แล้วก็คิดถึงอยู่ท่ามกลางความนิ่งเงียบนี่แหละ Travel memories มีในเรื่องของการเดินทางนะ คุณอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ กันในเรื่องของการเดินทางหรือแม้แต่ การวางแผนเรื่องของการเดินทางหรือคิดที่จะเดินทางร่วมกัน Reclaim space ในตอนนี้เหมือนกับขอพื้นที่ส่วนตัว นะคะ มีการที่จะต้อง ต่างคนต่างอยู่สักพัก Secretly admire แต่ภายในใจยังมี ความชอบความชื่นชมนะคะ ความรู้สึกดีๆ ตรงนี้ยังมีอยู่ เราก็จะไปดู ลักษณะความรักความสัมพันธ์ให้กับสิงห์ มีลักษณะเป็นอย่างไร Passive aggressive การใช้ความนิ่งเงียบ ความนิ่งนี่ไม่ใช่ความนิ่งอะไรนะคะ เป็นความนิ่งที่แบบเหมือนเป็นการกดดันอีกฝ่ายหนึ่งที่อยากให้ได้รับรู้ นะคะ หรือได้รู้สึกบางอย่าง broken inside แล้วก็อาจจะทำให้ อีกคนหนึ่งรู้สึกถึงความเสียใจเจ็บปวด จนถึงขั้น intersection นะคะ คิดที่อยากจะตัดสินใจบางอย่างขึ้นมา เออ เต็มไปด้วยความเจ็บปวดเหงาเศร้านะคะ อ้างว้าง แต่มี ลักษณะ energy ของความเป็น soulmate อยู่นะ มีการเชื่อมต่อกันทาง อาโซนะคะ จิตวิญญาณ หรือว่าเคยแบบ มีความผูกพันกันมาก่อน ต่อไปนะคะ เราก็จะไปดู Angel ให้คำแนะนำ ว่าอะไรกับสิ่ง Playfulness Honeymoon Forgiving and learning Unrequited love Reconciliation อ่า ความสัมพันธ์นี้มันดูเหมือนอะไรที่มันดูยัง เบาบาง นะคะยังเบาบาง แต่มันอาจจะนำไปสู่การพัฒนาความสัมพันธ์ได้เลยนะ เช่นตอนแรกก็ยังไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไรนะคะ แล้วต่อมาเนี่ยเหมือนกับว่าโอเค มันสามารถที่จะจริงจังมี commitment ได้ แต่มันมีอุปสรรคเยอะ อุปสรรคหรือความ ความยากนะคะ ยากในการที่จะลงเอย หรือว่ามีเคมีบางอย่างที่ไม่ตรงกันก็ได้ หรือไม่เพียงพอ ทีนี้เนี่ยมันเกิดการขัดแย้งขึ้นนะคะ หรือว่าความอะไรที่เหมือนกับมีความผิดพลาดเกิดขึ้น Angel บอกว่าให้ forgive นะคะ ก็คือให้อภัยแล้วก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดนี้ เพราะผลสรุปคืออะไร reconciliation การที่จะหวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครบางคนในอดีตจะย้อนกลับมาสู่ชีวิตคุณ ใครบางคนนะคะ reconciliation หรือว่าจะเป็น past life คนในอดีตชาติ ข้อคิดสำหรับชาวสิงห์ ข้อคิดคืออะไร Take a step back, it's not the right time ในตอนนี้ถ้าคิดจะถอยหลัง น่าจะไม่ใช่เวลาที่ถูกต้องนะ Set good boundaries น่าจะมี boundary นะคะ ก็คือการสร้างขอบเขต อืม เพราะว่าเหมือนกับว่าถ้าการกลับไปเนี่ยมันง่ายเกินไปโดยไม่มีขอบเขตอะไรเลย มันน่าจะไม่ได้ผลดีเท่าไหร่ แล้วมันมีบางอย่างที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ และสิ่งนั้นถ้าควบคุมไม่ได้ก็คือควรจะ surrender นะคะ ยอม ยอมจำนนกับมันอะก็ไม่ต้องควบคุมนั่นเอง Worth waiting for คุ้มค่ากับการรอคอย คุณอาจจะใช่คุณมีมี energy ของการรอคอยนี่นา อืม คุณจะรู้สึกถึงคุณค่าของการรอคอย อ่า วิธีที่ดีที่สุดนะคะ ในการที่คุณจะได้มาถึงถึงสิ่งที่คุณต้องการนะ ในการที่คุณจะได้สิ่งที่ต้องการมา อ่า นอกจากที่คุณจะสร้างเจตจำนงแล้วนะคะ ว่าคุณต้องการอะไร ในระหว่างนั้นคุณต้อง let it go คุณต้องปล่อยวางนะคะ คุณต้องปล่อย ถ้าคุณไม่ปล่อยคุณจะไม่ได้นะคะ คุณต้องปล่อย และนี่ก็คือเรื่องราวของชาวสิงห์ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองได้นะคะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สสอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิล คอร์สดึงดูดรักแท้ ด้วยกฎแรงดึงดูดนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน Channel Nillaya Tarot ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีมีความสุข แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ